สวัสดีครับ สวัสดีลูกทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์นะครับ เป็นครั้งที่ 51 นะครับ อยู่ในบทที่ 12 นะครับ ในเรื่องของเงินแล้วก็บันทึกรายรับรายจ่ายนะครับ วันนี้นะครับให้ลูกๆเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ 172 นะครับ วันนี้เราจะขึ้นในหัวข้อใหม่นะครับ นั่นก็คือการอ่านและการเขียนอะไรครับ บันทึกรายรับรายจ่ายนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะอ่านแล้วก็การเขียนบันทึกรายรับรายจ่ายอย่างไรนะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นไงครับในแต่ละวันเนี่ยเป็นไงครับลูกๆเนี่ยเป็นไงครับได้เงินมาเนี่ยเราจะเรียกว่ารายรับใช่ไหมครับรับเงินจากคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือคุณตาคุณยายหรือคุณปู่คุณย่านะครับรับเงินมาเขาเรียกว่ารายรับ แล้วลูกๆเอาไปไงครับไปซื้อขนมนะครับไปซื้อไอติมไปซื้อข้าวนะครับหรือไปซื้อของต่างๆที่ลูกต้องการเนี่ยส่วนตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นรายจ่ายนะครับพวกนี้ก็คือเวลาลูกไปโรงเรียนทุกวันใช่ไหมครับจะไปโรงอาหารอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นก็คือไหมครับไปจ่ายเงินซื้อของในสิ่งที่ลูกต้องการนะครับแต่รายรับคืออะไรครับรายรับเช่น คุณแม่นะครับให้เงินลูกๆมา50 บาทนะครับพอแม่ครับไปหาคุณพ่อปุ๊บคุณพ่อก็แม่เอ่ยให้เพิ่มมาอีก50 บาทนะครับรวมเป็นเท่าไหร่ครับมีรายรับก็คือ100 บาทใช่ไหมครับทีนี้ก็นำไปซื้อขนมไปซื้อไอติมเท่าไหร่ครับ10 บาทก็จาก100นะครับลบไป10 บาทก็จะเหลือ90 บาทตัวนี้เราจะเรียกว่าเงินคงเหลือนะครับไปซื้อต่อไปซื้อข้าวเท่าไหร่ครับไปซื้อข้าวมา30 บาทนะครับเดิมมีอยู่90ลบออกไป30ก็จะเหลือ60 บาทนั่นเองนะครับทีนี้ก็นำไปซื้อต่อนะครับซื้อไปครับจนเราอิ่มแล้วใช่ไหมครับกินอิ่มแล้วก็ไม่ซื้ออะไรแล้วนะครับทีนี้ก็ไปครับก็จะไปดูว่าเงินคงเหลือเนี่ยเท่าไหร่นะครับเงินคงเหลือก็คือไปครับเหลือจากที่ลูกใช้จ่ายแล้วนะครับบางคนอาจจะเหลือ20 บาทบางคนอาจจะเหลือ30 บาทนะครับหรือบางคนอาจจะเหลือเยอะหน่อยก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยใช้จ่ายแบบไหนนะครับแต่ถ้าไหมครับใช้จ่ายหมดแล้วคงเหลือเท่าไหร่ครับ0 บาททีนี้ถ้าไปยืมเพื่อนต่อล่ะเป็นเท่าไหร่อันนี้ในทางคณิตศาสตร์เขาเรียกว่าติดลบแล้วนะครับนั่นก็คือไงครับเงินของตัวเองหมดนะครับกินแล้วไม่พอเป็นไงเอ่ยต้องไปยืมเพื่อนอันนี้ไม่โอเคนะครับเพราะฉะนั้นแหละใช้จ่ายให้เหมาะสมกับรายรับที่ลูกได้เงินมาด้วยนะครับทีนี้มาเรียนกันต่อนะครับว่ารายรับรายจ่ายเนี่ยเรามีวิธีการอ่านอย่างไรนะครับ นี่ก็จะมีเป็นตารางมาให้นะครับตัวนี้จะเป็นวันเดือนปีนะครับว่าเป็นครับวันที่เท่าไหร่บ้างนะครับที่ เรามีรายรับแล้วก็รายจ่ายนะครับแล้วก็รายการนะครับรายการในที่นี้ก็คือแต่ละวันเนี่ยลูกๆทำอะไรบ้างก็คือได้รับเงินจากใครนะครับแล้วก็ไปครับไปซื้ออะไรบ้างนะครับนั่นก็คือเขาเรียกว่าเป็นรายการนะครับแล้วก็รายรับอย่างที่มาสเตอร์บอกนะครับก็คือรับมาคนอื่นให้มาในดีเขาเรียกว่ารายรับนะครับส่วนรายจ่ายคืออะไรครับก็คือเอาเงินเนี่ยไปให้คนอื่นนะครับอย่างเช่นเอาไปซื้ออะไรต่างๆเนี่ยก็คือเอาเงินไปให้คนอื่นเราเรียกว่าเป็นรายจ่ายนะครับส่วนคงเหลือนะครับอย่างเช่นรับเงินมา100 บาทใช่ไหมครับ ไปซื้อขนม50บาทคงเหลือเท่าไหร่ครับก็คือ50บาทนั่นเองนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยลูกๆเหลือเงินอยู่เท่าไหร่นั่นเองนะครับตัวนี้เราจะว่าเป็นคงเหลือนะครับทีนี้มาดูกันนะครับเป็นรายการนะครับวันที่4นะครับกันยายนนะครับ2000ไปไงครับ62นะครับตัวนี้มาสเตอร์ลืมนิดนึงนะครับย้อนไปดูด้านบนนะครับเขาบอกว่าอะไรครับ บันทึกรายรับรายจ่ายของแก้วตานะครับก็คือตั้งแต่วันที่4ถึงวันที่5กันยายนนะครับพ.ศ. 2562นะครับพูดง่ายๆก็คือภายใน2วันนี้เนี่ยแก้วตาเนี่ยมีรายรับแล้วก็รายจ่ายเนี่ย ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับนี่มาดูกันนะครับ วันที่4กันยานะครับปรากฏว่าเป็นครับแม่เป็นเอ่ยแม่ให้เงินเท่าไหร่ครับ50บาทนะครับแม่ให้เงิน50บาทปุ๊บรายจ่ายยังคงไม่มีเพราะแม่เพิ่งให้เงินมาใช่ไหมครับฉะนั้นคงเหลือก็เป็นเท่าไหร่ครับ50บาท ต่อมาเป็นไงครับแก้วตาเป็นไงเอ่ยขายต้นไม้ไหมครับเอาต้นไม้ที่บ้านเนี่ยไปขายปรากฏว่าได้เงินมาอีกเท่าไหร่ครับ80บาทเดิมมีอยู่แล้ว50บาทบวกเพิ่มอีก80บาทก็จะกลายเป็น130บาทเห็นไหมคงเหลือก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือสะสมเงินกลายเป็น130บาทต่อมาครับแก้วตาเนี่ยไปซื้ออาหารกลางวันและขนมเป็นไงครับเป็นจำนวนเงินก็คือ55บาทกับ50สตางค์นะครับนี่คือรายจ่าย จ่ายซื้ออาหารกลางวันกับขนมเนี่ยไป55บาทกับ50สตางค์เดิมเรามีอยู่เท่าไหร่ครับมีอยู่130บาทเป็นครับจ่ายไปแล้ว55บาทกับ50สตางค์นั่นก็คือนำ130ลบออกกับ55บาทกับ50สตางค์นะครับก็จะเหลือเงินเท่ากับ74บาทกับ50สตางค์นะครับต่อมาเป็นครับ จ่ายค่ารถประจำทางเท่าไหร่ครับ25บาทก็นำอะไรครับนำ74บาท50สตางค์เนี่ยลบออกกับ25นะครับก็จะคงเหลือเท่ากับ49บาท50สตางค์หมดไปแล้ว1วันเห็นไหมหมดแล้ว1วันหมดไป1วันมีเงินคงเหลือเท่ากับ49บาทกับ50สตางค์นะครับต่อมาต่อนะครับเป็นไงครับในวันที่5นะครับเป็นไงครับ พ่อให้เงินมาเท่าไหร่ครับ100บาทแต่เดิมนะครับเมื่อวานเหลือเงินอยู่49บาทกับ50สตางค์นะครับปรากฏว่าอีกวันหนึ่งพ่อให้เงินมาอีก100ก็จะรวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ149บาทกับ50สตางค์นั่นเองนะครับแล้วเป็นไงครับตอนกลางวันเหมือนเดิมครับซื้ออาหารกลางวันและขนมเป็นจำนวนเงิน45บาทก็นำยอดเงินคงเหลือนะครับในล่าสุดในครั้งล่าสุดเนี่ยนำมาลบนะครับนั่นคือนำ149บาทกับ50สตางค์เนี่ยลบออกกับ45บาทนะครับก็จะคงเหลือเท่ากับ104บาท50สตางค์นั่นเองนะครับต่อมาครับเป็นไงครับจ่ายค่าอุปกรณ์การเรียนนะครับ30บาทกับ25สตางค์คงเหลือเท่ากับ74บาทกับเท่าไหร่ครับ 25 สตางค์นะครับ ทีนี้เป็นครับจ่ายค่ารถประจำทางนะครับ จ่ายค่ารถประจำทางเท่าไหร่ครับ 25 บาทนะครับ ก็จะมีเงินยอดเงินคงเหลือเท่ากับ 49 บาทกับ 25 สตางค์สรุปนะครับเป็นครับทั้ง 2 วันนะครับ นั่นก็คือวันที่ 4 แล้วก็วันที่ 5 เนี่ยเป็นครับยอดเงินคงเหลือนะครับ เป็นครับแม่ให้มาบ้างพ่อให้มาบ้างขายอะไรต่างๆ ได้เงินมาทั้งหมดแล้วนำไปใช้จ่ายเมื่อหักเสร็จหมดแล้วเนี่ยยอดเงินคงเหลือก็คือ 49 บาทกับ 25 สตางค์นะครับนี่คือเงินคงเหลือจากภายใน 2 วันนะครับ ทีนี้เนี่ยเป็นครับเมื่ออ่านคำถามด้านบนเสร็จแล้วก็ต้องเป็นครับมาดูต่อนะครับในส่วนของอะไรครับ ในส่วนของคำถามด้านล่างนะครับว่าโจทย์ถามอะไรนะครับ แล้วก็ตอบลงไปตามสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ ไปดูข้อที่1นะครับ ข้อที่ 1 โจทย์บอกว่าอะไรครับ ชื่อบันทึกนี้คืออะไรนะครับคำว่าชื่อบันทึกก็คือลูกๆต้องไปดูด้านบนนะครับนั่นก็คืออะไรครับ เป็นบันทึกรายรับรายจ่ายของแก้วตานะครับ เห็นไหมของมาสเตอร์เขาจะเขียนไว้นะครับ บันทึกรายรับรายจ่ายของแก้วตานั่นเองนะครับ ต่อมาครับวันเดือนปีที่บันทึกนะครับ ก็คือวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับที่ บันทึกนะครับการใช้จ่ายนะครับ นั่นก็คือวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 กันยายนนะครับพ.ศ. 2562 นั่นเองนะครับ นี่คือวันที่ที่แก้วตาเนี่ยบันทึกในการใช้จ่ายนะครับ ไปดูต่อในข้อที่ 2 ในข้อที่2นะครับเขาบอกว่าวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 กันยายนนะครับ 2562 เนี่ยแก้วตามีรายรับเท่าไหร่นะครับ วันที่ 4 ถึงวันที่ 5 ใช่ไหมครับ โจทย์ถามหารายรับเป็นไงครับว่ามีกี่รายการใช่ไหมครับคำว่ามีรายการรู้ต้องไปดูนะครับ รายรับถึงวันที่ 4 วันที่ 5 มีกี่รายการครับ 1 รายการ 2 รายการ แล้วก็ 3 รายการนั่นเองนะครับ สรุปมี 3 รายการก็เขียนลงไป 3 รายการนะครับ ซึ่งเป็นไงครับเป็นเงินกี่บาทครับลูกจะต้องนำมารวมกันนั่นเองนะครับ นั่นก็คือนำอะไรครับนำ50เนี่ยบวกกับ 80 แล้วก็มาบวกกับ 100 นะครับ ก็จะรู้ว่ารายรับทั้งหมดของแก้วตานะครับ ภายในวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 เนี่ยเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ เมื่อมาสเตอร์นำไปรวมแล้วเนี่ยก็จะมีจำนวนเงินเท่ากับเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ 50 นะครับ บวกกับ 80 เป็น 130 130 บวกกับ 100 ก็จะกลายเป็น 230 บาทนั่นเองนะครับ ต่อมาครับรายจ่ายล่ะ รายจ่ายมีกี่รายการนะครับ นี่คือเป็นรายจ่ายนะครับ รายจ่ายก็มีกี่รายการครับ 1 2 3 4 5 นะครับ มีถึง 5 รายการนะครับ ลูกก็เขียนลงไปมี 5 รายการนะครับ แล้วเป็นเงินเท่าไหร่ครับ เป็นเงินเท่าไปไหมครับนำช่องที่เป็นรายจ่ายทั้งหมดเนี่ยนะครับ5รายการเนี่ยมาบวกกันนะครับ แล้วบวกกันได้เท่าไหร่นะครับนั่นก็คือเป็นจำนวนเงินทั้งหมดว่าสรุปแล้วเนี่ยเป็นไงครับแก้วตาเนี่ยใช้จ่ายทั้งหมดไปเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับในส่วนตรงนี้มาซื้อให้ลูกๆนะครับเป็นไงครับ กลับไปบวกด้วยตนเองนะครับว่าได้ผลลัพธ์ออกมาเท่าไหร่นะครับไปดูต่อในข้อที่3นะครับข้อที่3เขาบอกว่าเป็นไงครับ วันที่ 4 กันยายนนะครับ แก้วตามีรายจ่ายทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ถามเฉพาะถึงวันที่ 4 ใช่ไหมครับนี่วันที่ 4 ขีดเส้นใต้เลยอยู่แค่นี้นะครับ มีรายจ่ายทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ นั่นก็คือเป็นไงครับ ให้ลูกๆเนี่ยนำ55 บาทกับ 50 สตางค์เนี่ยบวกกับอะไรครับ บวกกับ 25 บาทนะครับ ก็จะเป็นครับเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นั่นเองว่ารายจ่ายทั้งหมดเท่าไหร่นะครับลองบวกดูก็ได้นะครับ ตัวนี้ส่วนนี้0บวก0มีค่าเท่ากับ0นะครับ5บวก0มีค่าเท่ากับ5ผ่านจุดเติมจุดนะครับ5บวก5มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ5บวก5มีค่าเท่ากับ10ตั้ง0เพิ่มหน้า1นะครับ5บวก1เป็น6 6บวกอีก2ก็มีค่าเท่ากับ8ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับ8สรุปรวมแล้วมีผลลัพธ์เท่ากับ 80 บาทกับเท่าไหร่ครับกับ 50 สตางค์นั่นเองนะครับในข้อที่3นะครับ ต่อมานะครับไปดูต่อในข้อที่4นะครับ ข้อที่4โจทย์บอกว่าอะไรครับ บอกว่าวันที่ 5 กันยายนนะครับ พ.ศ. 2562 นะครับ แก้วตาเนี่ยมีรายรับเท่าไหร่นะครับ นี้ลูกก็เปิดไปดูนะครับ รายรับในวันที่ 5 เห็นไหมรายรับในวันที่ 5 ปรากฏว่ามีแค่อะไรครับ มีแค่พ่อให้เงินอย่างเดียวใช่ไหมครับว่าพ่อให้เงินมาแค่100 บาท แสดงว่าไปครับ รายรับในวันที่ 5 ก็มีแค่ 100 บาทนั่นเอง นะครับ แล้วก็เป็นไงครับ ข้อที่ 5 โจทย์ถามว่าแก้วตาเนี่ยมีรายรับนะครับวันที่เท่าไหร่เอ่ยนะครับ น้อยกว่าวันที่เท่าไหร่อยู่กี่บาทนะครับ น้อยกว่าแสดงว่าลูกๆต้องไปดูนะครับ รายรับเนี่ยครับทั้ง 2 วันนะครับว่าเป็นไงครับทั้ง 2 วันเนี่ยมีรายรับเท่าไหร่นะครับ ไปดูวันที่ 4 ก่อน วันที่4เนี่ยมาสเตอร์บอกแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้ก็คือวันที่4เนี่ยมีรายรับก็คือเท่าไหร่ครับ130 บาทนะครับ แล้วก็เป็นครับวันที่5เนี่ยมีรายรับก็คือ 100 บาทนะครับ ทีนี้โจทย์ถามว่าวันที่เท่าไหร่น้อยกว่าวันที่เท่าไหร่นะครับ สรุปเนี่ยครับวันที่4 130 บาท วันที่5 100 บาท สรุปก็คือวันที่5เนี่ยน้อยกว่าวันที่4นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็เขียนลงไปนะครับ แก้วตามีรับวันที่เป็นครับ วันที่ นะครับน้อยกว่าวันที่4นะครับอยู่เท่าไหร่ครับอยู่30 บาทนั่นเองนะครับเนื่องจากวันที่5เนี่ยมีเงินอยู่100 บาทส่วนวันที่4เนี่ยมีเงินอยู่130 บาทดังนั้นส่วนต่างก็คือ30 บาทนั่นเองนะครับไปดูต่อข้อสุดท้ายนะครับโจทย์ถามว่าวันที่4นะครับกันยายนเนาะพ.ศ. 2562นะครับถามว่าแก้วตาเนี่ยมียอดเงินคงเหลือเท่าไหร่นะครับไปดูยอดเงินคงเหลือนะครับในวันที่เท่าไหร่ครับ วันที่4นี่วันที่4นะครับยอดเงินคงเหลือก็คือเท่าไหร่ครับ49 บาทกับ50 สตางค์นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยลูกก็นำมาตอบในช่องนี้ได้เลยนะครับนั่นก็คือ49 บาทกับ50 สตางค์นะครับแล้วก็โจทย์ถามอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือในวันที่5กันยายนนะครับแก้วตาเนี่ยมีเงินคงเหลือเท่าไหร่นะครับนั่นคือไปดูอะไรครับช่องสุดท้ายของตัวนี้นั่นเองนะครับอันสุดท้ายเนาะก็คือสรุปแล้วเนี่ยวันสุดท้ายนะครับหรือวันที่5เนี่ยแก้วตามีเงินเหลือเท่ากับ49 บาทกับ25 สตางค์นั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยลูกก็นำมาเขียนคำตอบนะครับในตรงนี้ได้นะครับก็คือ49 บาทกับ25 สตางค์นะครับในข้อที่6นะครับซึ่งนะครับในการตอบคำถามเนี่ยก็จะเป็นคำถามทั่วไปนะครับฉะนั้นเนี่ยลูกๆนะครับต้องอ่านโจทย์นะครับแล้วก็ ตีความหมายให้ถูกต้องด้วยนะครับว่าโจทย์เนี่ยต้องการอะไรนะครับและจะได้เป็นครับตอบคำถามได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับไปดูต่อในหน้าถัดไปนะครับก็คือในหน้าที่173นะครับหน้านี้ก็ยังคงเป็นลักษณะเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือเป็นในเรื่องของการบันทึกรายรับรายจ่ายนะครับแต่นี้ก็จะเปลี่ยนคนแล้วตัวนี้จะเป็นลุงขยันนะครับใจเย็นนะครับบันทึกตั้งแต่วันที่6ถึงวันที่8ธันวาคมนะครับพ.ศ. 2562 นั่นเองนะครับซึ่งเป็นครับ ก็จะแบ่งรายการเหมือนเดิมนะครับมีวันเดือนปีนะครับวันที่เท่าไหร่บ้างนะครับมีรายการอะไรบ้างนะครับแล้วก็รายรับเนี่ย แต่ละวันเนี่ยได้รับมีรายรับเท่าไหร่นะครับมีรายจ่ายเท่าไหร่นะครับแล้วก็มียอดเงินคงเหลือนั่นเองนะครับทีนี้ก็เป็นครับมาดูก่อนนะครับว่าโจทย์ถามอะไรบ้างนะครับทีนี้เนี่ยวิธีการทำโจทย์แบบนี้นะครับไม่จำเป็นต้องไปอ่านด้านบนก่อนเนาะมาดูด้านล่างดีกว่าว่าโจทย์เนี่ยถามอะไรนะครับแล้วก็เป็นครับค่อยไปหาคำตอบด้านบนนั่นเองนะครับข้อที่1นะครับโจทย์ถามว่าบันทึกนี้นะครับเป็นบันทึกของใครครับ บันทึกนี้เป็นบันทึกของอะไรครับของ ลุงอะไรเอ่ยลุงขยันใจเย็นนั่นเองนะครับทีนี้ก็นำมาเขียนตรงนี้นะครับแล้วก็วันที่เท่าไหร่ครับก็คือวันที่6ถึงวันที่8นะครับธันวาคม 2562 นั่นเองนะครับก็คือนำตัวที่มาซื้อเป็นครับแรงเงาด้วยสีชมพูนะครับมาเขียนตรงนี้นะครับก็จะข้อที่ 1 ก็จะเป็นคำตอบที่สมบูรณ์ ไปดูต่อในข้อที่2นะครับในข้อที่ 2 ก็คือวันที่ 6 ถึงวันที่ 8 นะครับเป็นไงครับลุงขยันเนี่ยมีรายรับทั้งหมดเนี่ยกี่บาทนะครับรายรับทั้งหมดก็คือเป็นครับนี่เลยนะครับตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 8 นี่คือรายรับของลุงขยันนะครับลูกก็นำทั้งหมดเนี่ยมาบวกกันนะครับแล้วก็จะได้เป็นผลลัพธ์ออกมาก็นำมาเขียนในช่องตรงนี้นะครับแล้วก็โจทย์ถามต่อนะครับว่ามีรายจ่ายทั้งหมดด้วยรายจ่ายก็คือให้ลูกนำส่วนตรงนี้นั่นเองนะครับมาทำไงเลยมาบวกกันนั่นเองนะครับแล้วก็ไปตอบในช่องของรายจ่ายทั้งหมดนะครับ ทีนี้ก็ไปดูต่อในข้อที่3นะครับข้อที่3โจทย์บอกว่าวันที่ 6 ถึงวันที่8นะครับลุงขยันเนี่ยมีรายรับน้อยที่สุดนะครับในรายการอะไรครับ วันที่ 6 วันที่8นะครับดูเฉพาะรายรับที่ได้รับเงินน้อยที่สุดนะครับมีเท่าไหร่บ้างครับมีรายรับก็คือ350 125 550 แล้วก็48ดังนั้นนะครับรายรับที่น้อยที่สุดแน่นอนนะครับนั่นก็คืออะไรครับ48นั่นเองนะครับซึ่งเป็นรายการก็คือขายมะม่วงนั่นเองนะครับตัวนี้เราก็มาตอบนะครับในข้อที่3นะครับก็คือขายมะม่วงนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นครับมีรายจ่ายมากที่สุดในรายการใดครับรายจ่ายก็คือซื้อของมากที่สุดนะครับนั่นก็คือซื้ออะไรเอ่ยอาหารแห้งนั่นเองนะครับซึ่งเป็นจำนวนเงินเท่ากับ195 บาทกับ50 สตางค์นะครับก็ลูกๆก็นำมาเขียนในช่องนี้นั่นเองนะครับส่วนข้อที่4ข้อที่5แล้วก็ข้อที่6เนี่ยก็ไม่ได้ยากนะครับดังนั้นเนี่ยลูกก็สามารถกลับไปดูได้ด้วยตนเองนะครับว่าโจทย์เนี่ยถามหาอะไรนะครับก็ลักษณะโจทย์ก็คล้ายๆกับหน้าเมื่อกี้นั่นเองนะครับจากนั้นมาสเตอร์ขออนุญาตข้ามต่อไปหน้าถัดไปนะครับก็คือในหน้าที่174นั่นเองนะครับ ในหน้าที่174นะครับข้อลูกเป็นไงครับเติมจำนวนเงินนะครับเป็นไงครับในช่องของคงเหลือนั่นเองนะครับให้ถูกต้องนะครับในข้อนี้นะครับจะเป็นการบันทึกอะไรครับรายจ่ายของมานพนะครับขยันเรียนเนาะโอ้โหชื่อเป็นไงครับตั้งใจเรียนมากเลยนะครับตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่3ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2562นั่นเองนะครับทีนี้ก่อนจะไปตอบคำถามด้านล่างเนี่ยลูกๆต้องเป็นไงครับมาเขียนก่อนนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยมีเงินคงเหลือเท่าไหร่นะครับแต่ละวันเนี่ยใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับแล้วก็เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่บ้างนะครับอ่ะมาดูกัน นะครับ นะครับในวันที่1ตุลาคมนะครับปรากฏว่าแม่ให้เงินมาเท่าไหร่ครับ60 บาทนะครับนั่นคือเป็นรายรับ60 บาท60 บาทนะครับแสดงว่าคงเหลือก็ยังคงเหลืออยู่เท่ากับ60 บาทจุด00 สตางค์นะครับอันนี้เป็นคงเหลือใช่ไหมครับต่อมาเป็นไงครับไปซื้อสมุดใช่ไหมครับซื้อสมุดเท่าไหร่ครับ 12 บาทกับ 50 สตางค์นะครับคงเหลือเท่าไหร่ครับมีเงินอยู่ 60 บาทไปซื้อของเท่าไหร่ครับ12 บาท 50 สตางค์นะครับเหลือเท่าไหร่ก็ไปครับนำไปลบกันนะครับอ่ะทีเราก็แอบไปลบดูนะครับว่ามีผลลัพธ์เท่าไหร่ 60 นะครับจุด00นะครับลบกับ 12 นะครับจุดเท่าไหร่ครับได้ใช่ไหมครับเนื่องจากด้านบนเนี่ยน้อยกว่าด้านล่างนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องแม่ครับไปยืมมานั่นเองนะครับเดิมฝั่งนี้มี 60 ก็จะกลายเป็น 59 นะครับตรงนี้ส่วน0ก็จะกลายเป็น 100 นะครับง่ายๆเลยนะครับ100ลบออกไป 50 ก็จะเหลือ 50 นะครับผ่านจุดเติมจุดนะครับแล้วก็เป็นไงครับ9ลบ2ก็มีค่าเท่ากับ 7 5ลบ1ก็มีค่าเท่ากับ 4 นะครับสรุปข้อนี้นะครับผลลัพธ์ก็คือมียอดเงินคงเหลือเท่ากับ 47 บาทกับ 50 สตางค์นั่นเอง นะครับในยอดเงินคงเหลือในวันที่ 1 นะครับต่อมาเป็นไงครับรับจ้างไปครับสอนพิเศษตอนเย็นปรากฏว่าได้เงินเพิ่มมาอีกนะครับนั่นก็คือเท่าไหร่ครับ30 บาทนะครับเดิมคงเหลืออยู่ 47 บาทกับเท่าไหร่ครับ50 สตางค์นะครับบวกเพิ่มไปอีก 30 ดังนั้นก็จะมียอดเงินคงเหลือเท่ากับ 77 บาทกับ 50 สตางค์นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นยอดเงินคงเหลือในวันที่1นะครับส่วนวันที่ 2 มีรายรับเท่าไหร่นะครับก็บวกเพิ่มมีรายจ่ายเท่าไหร่ก็ลบออกไปนะครับก็จะได้คำตอบใน ยอดคงเหลือตรงนี้ออกมานั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยลูกๆนะครับกลับไปหามานะครับว่าตัวเลขที่เหลือนะครับช่องว่างต่างๆเนี่ยก็กลับไปหามานะครับว่าต้องเติมตัวเลขอะไรลงไปบ้างนะครับ ไปดูต่อนะครับในข้อที่ 1 2 3 4 เหมือนกันนะครับข้อนี้ก็เป็นคำถามที่ไม่ได้ยากนะครับส่วนมากก็จะถามในเรื่องของมีเงินคงเหลือเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีรายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่นะครับก็อาศัยจากตารางด้านบนนะครับในการตอบคำถามนะครับซึ่งก็เป็นครับไม่ได้ยากเลยนะครับก็เป็นครับการบ้านก็จะมีแค่ประมาณนี้นะครับก็คือมีแค่หน้าถึง 174 นะครับวันนี้ก็จะมีการบ้านถึง 3 หน้าด้วยกันนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้นะครับมาสเตอร์ก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ